ไม่อยากเป็นโรคความจำเสื่อมก็ฟังคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าโรคความจำเสื่อมกับโรคอัลไซเมอร์เนี่ย มันไม่ได้เหมือนกัน 100% นะโรคความจำเสื่อมเนี่ยเป็นคำคำใหญ่ครับในขณะที่โรคความจำเสื่อมเองเนี่ยมีหลายๆโรคเช่นเป็นโรคความจำเสื่อมจากอุบัติเหตุโรคความจำเสื่อมจากหลอดเลือดโรคความจำเสื่อมจากอัลไซเมอร์ซึ่ง 60% น่ะของโรคความจำเสื่อมเนี่ยก็คือคนที่เป็นอัลไซเมอร์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้จะมาบอกถึงวิธีการป้องกันโรคความจำเสื่อมให้ฟังนะ เราพบอย่างนี้ครับโดยคนส่วนใหญ่เนี่ยนะเราจะไปพบโรคความจำเสื่อมเนี่ยตอนอายุประมาณสัก 6-70 ปีขึ้นไป ในวัยหนุ่มสาวเนี่ยไม่ค่อยพบหรอกครับ ถ้าหากพบคนความจำเสื่อมในวัยหนุ่มสาวเนี่ยบอกได้เลยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยมีอุบัติเหตุมาก่อนเป็นโรคหลอดเลือดมาก่อนหรือพันธุกรรมของเขาเป็น นะเพราะฉะนั้นการตรวจพันธุกรรมเนี่ยมีผลนะในการที่เราจะพยากรณ์ได้ว่าคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นความจำเสื่อมหรือเปล่านะครับในปัจจุบันเนี่ยการตรวจกับกรรมเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับเราตรวจยีนอยู่ตัวหนึ่งชื่อ ApoE นะครับ ApoE เนี่ยมี ApoE2 ApoE3 ApoE4 และมีกลุ่มสับย่อยลงไปอีกนะครับแต่จำง่ายๆก็คือว่าถ้าใครที่ไปตรวจกรรมพันธุกรรมแล้วเนี่ยพบว่ามี ApoE4 นะโดยเฉพาะเป็น E3 ทับ E4 หรือ E4 ทับ E4 เนี่ย บอกได้เลยนะโอกาสเป็นอัลไซเมอร์มากกว่าคนปกติหลายเท่าตัว นะครับเพราะฉะนั้นการที่คนที่กลัวมากๆเนี่ยและจะลองไปตรวจพันธุกรรมของตัวเองเนี่ยก็สามารถจะทำได้ในปัจจุบันนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้นะพันธุกรรมเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้น เรามารู้สิ่งที่เราแก้ไขได้ดีกว่าถ้าเราไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือ 1 อาหารการกินครับเพื่อนๆ อาหารการกินเนี่ยสำคัญมากนะ เราพบว่าการกินโปรตีนในปริมาณที่มากเพียงพอกินผักผลไม้หลากสีสันนะครับแล้วก็กินไขมันชนิดดีนะอันนี้ช่วยในการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับ พูดถึงไขมันนิดนึงเพราะว่า ไขมันเนี่ยมันสำคัญนะ ไขมันเนี่ยมี กรดไขมันที่เขาเรียกว่าโอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9พวกนี้เรารู้กันอยู่แล้วแล้วก็มีพวก saturated fat นะครับคือไขมันอิ่มตัวนะ369เนี่ยเป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะครับถ้าเราอยากจะป้องกันอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับเราต้องเน้นที่ไขมันไม่อิ่มตัวโอเมก้า3นะครับ ซึ่งโอเมก้า3เนี่ยเราพบได้ในปลานะปลาทะเลต่างๆนะครับนะโอเมก้า3เนี่ยมันจะมี EPA มี DHA นะครับเขาพบว่าการกินโอเมก้า3ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยนะฮะ เวลาที่สมองเกิดการอักเสบขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นตัวนี้เป็นตัวขยายหลอดเลือดในสมองได้เพราะฉะนั้นเขาจะป้องกันโรคของสมองได้มากพอสมควร ในขณะที่โอเมก้า6เนี่ยมีฤทธิ์ตรงข้ามครับ โอเมก้า6เนี่ยเราพบในพวกไขมันที่มาจากสัตว์นะหรือมาจากพืชบางอย่างนี่แหละที่ ที่ผ่านความร้อนนะส่วนใหญ่ไอ้น้ำมันที่เราไปทอดเนี่ยเป็นโอเมก้า 6 ถ้าเป็นน้ำมันพืชโดยส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็เลือกชนิดให้ดีแล้วกันนะเอาไปเป็นประเภทโอเมก้า 3 เนี่ยเพื่อนๆจะปลอดภัยจากโรคอัลไซเมอร์นะครับ กินผักผลไม้หลากสีโดยเฉพาะนะพวกที่มีสีสัน ค้ำๆช้ำๆหน่อยนะเช่นสีของกาแฟอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยพวกเนี้ยช่วยเรื่องสมองได้เพราะว่ามันมีโพลีฟีนอลอยู่ในนั้นนะบำรุงสมองได้อาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากอันหนึ่ง อันที่2ครับคือนอนหลับให้พอครับการนอนเนี่ยสำคัญมากๆนะเพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยนะครับมันจะมีระบบของร่างกายนะที่ drain ของเสียเนี่ยเขาเรียกว่า glymphatic system นะครับ glymphatic เนี่ยจะเอาโปรตีนเสีย นะออกไปจากสมองนะโปรตีนเสียๆในอัลไซเมอร์เนี่ยเราพบอยู่2ชนิดคือพวก beta amyloid และ tau protein นะครับที่เสียนะผิดปกติเนี่ยนะครับ เขาจะดูเอาออกไปจากสมองได้ในช่วงที่เรานอนหลับเพราะฉะนั้นการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยมีประโยชน์มาก นะในบางคนเนี่ยคิดว่าการนอนไม่สำคัญนะคนกลุ่มนี้มีโอกาสนะที่จะเป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับ อันที่3ครับการออกกำลังกายโหนี่ชัดเจนมากๆนะว่าถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นโรคสมองอัลไซเมอร์เนี่ยลดลงนะเพื่อนๆต้องหาเวลาออกกำลังกายถ้าใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยอย่างน้อยก็เดินให้ได้ครับวันหนึ่งให้ได้สัก 5,900 ขึ้นไป อันนี้ก็ถือว่า ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆแล้วนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการสูบบุหรี่ดื่มสุรานะการสูบบุหรี่ดื่มสุราเนี่ย ทำลายสมองชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวจะเป็นอัลไซเมอร์จริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้หยุดนะหยุดบุหรี่และสุราซะนะครับ ใครที่ฝึกเล่นดนตรีได้อะอย่างเห็นผมใช่ไหมผมชอบเอาเวลาอากาศดีๆ อารมณ์ดีๆผมก็จะหยิบกีตาร์มานั่งเล่นนะ มันเป็นการฝึกสมองครับนะฝึกทั้งมือซ้ายมือขวาทำอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะสมองเราเนี่ยจะพัฒนาและทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะครับ การทำใจให้สงบนั่งสมาธิ ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าคนที่มีความที่ฝึกสมาธิมาเนี่ยคนพวกเนี้ยจะสมองเนี่ยเขาจะดีกว่าคนอื่นๆนะ ลองเอาไปทำดูครับอาหารการกินนอนให้พอออกกำลังกายนะครับไม่เครียดมากนั่งสมาธินะแล้วก็ เล่นดนตรีนะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้สมองของเราดีขึ้นได้ห่างไกลจากอัลไซเมอร์ได้อันนี้เป็นปัจจัยที่เราแก้ไขได้จากข้างนอกส่วนพันธุกรรมเนี่ยเราแก้ไม่ได้ครับแต่ใครที่สมมติว่าไปตรวจเจอพันธุกรรมที่มีแนวโน้มจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ยิ่งต้องปฏิบัติตัวอย่างที่ผมบอกนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือลดสารพิษนะพวกบุหรี่เหล้าอย่างที่บอกไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor Dr. V Channel ครับ